ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นลงทุนหุ้นรายวันประจำวันที่ 29 เมษายนปิดตลาดมาเป็นยังไงกันบ้างครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่าตลาดหุ้นเนี่ยสวิงพอสมควรนะครับ แล้วก็ใน volume เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้หวือหวานะครับ ถึงแม้เนาะจะมีข่าวเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ย หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ หรือ จะมีอะไรอีกข่าวที่เป็นแบบอานิสงส์แบบเยอะๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบต่างชาติใช่ไหมที่จะมีการจัดเกี่ยวกับแบบ F1 เข้ามาในประเทศไทย อันนี้จะดึงนักท่องเที่ยวแบบกลับเข้ามาค่อนข้างโคตรเยอะ ต้องบอกได้เลยว่าโคตรเยอะ แต่ถ้าได้จัดจริงๆนะ คราวนี้มันก็มีข่าวที่แบบอาจจะไม่สู้ดีนักมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 การปิดตัวของบริษัทเลสซิ่งนะครับ 2นะครับ เกี่ยวกับพวกข่าวความร้อนนู่นนี่นั่นใช่ไหมที่เกิดขึ้นเนาะ ไฟไหม้ช่วงนี้จะเห็นแบบถี่มากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเนี่ยตัวเศรษฐกิจเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แบบสวยหรู ตัวนโยบายของรัฐก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากมายนักเนาะ แต่ในสิ่งที่มาร์คสนใจอ่ะคือมาร์คสนใจในตัวหุ้นนะครับ ว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ย ทำไมบางตัว outperform ได้ ทำไมบางตัว growth ได้ ทำไมบางตัวดีได้นะครับ อันนี้แหละคือกรณีที่แบบน่าศึกษามาก เพราะว่าในสัดส่วนของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ 900 กว่าตัวเนี่ย มันยังมีนะครับบางตัวที่แบบเอ้ยทำกำไรกลับมาฟื้นได้เว้ย แต่ราคาปรับตัวลดลงแปลกปะ อันเนี้ยมันน่าสนใจจริงๆครับ ดังนั้นลองติดตามกันไปต่อเนื่องครับ เดี๋ยวจะมีลงเกี่ยวกับคลิป ROE ROA นะครับว่าเอ้ยลงทุนแบบเราจะดูพวก Return Invest ดูยังไงนะครับ อาจจะเป็น short clip นะได้ติดตามด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะไปเริ่มเช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้การทำช่องนั่นเองครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยไม่เสียเวลาครับผม ต่อตัวแรกเลยครับ TTCL ลุ้น 8,000 ล้านเก็งยิว 6.9 ต้องบอกว่า backlog ของตัวโครงการ TTCL เนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่า มาร์คมองดูแล้วมันยังแบบเฉยๆนะ ลักษณะของ TTCL นะ แล้วก็ช่วงนี้เราจะเห็นข่าวของแบบเมียนมาด้วยส่วนหนึ่งเนาะเขามีการไปลงทุนที่นู่นแหละ โห ตัวนี้ย่อลงมาต่อเนื่องเลยเว้ย ตัว TTCL เนี่ยถือว่าย่อลงมาพอสมควรนะครับ แล้วก็บวกกับสัดส่วนรายได้ที่ Q1 ยังปรับตัวลดลงต่อนะ ถามว่าทำไมถึงปรับตัวลดลงต่อให้เรามาดูทิศทางตรงนี้ Pattern ลักษณะกำไรสุทธิที่มันปรับตัวลดต่อเนื่องนะครับถ้าเป็น pattern ลักษณะประมาณนี้มันจะเห็นทิศทางการย่อต่อนะครับของตัวหุ้นเนาะดังนั้นเนี่ย เราก็คิดไปเลยว่าลักษณะ pattern แบบนี้มันก็ตอบไปกับตัวสัดส่วนรายได้คราวนี้อะไรล่ะที่จะเป็นตัวชูเพื่อให้ตัว TTCL กลับขึ้นมาก็อาจจะเป็นพวก1คือต้องมีข่าวมาเล่นหน่อย ต้องมีเกี่ยวกับมิติการลงทุนเพิ่มเข้ามาหรือว่าจะเป็นตัว Opp Day ที่มีการประชุมอะไรพวกนี้จะทำให้กลับเข้ามาแต่ตอนนี้อาจจะ ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับตัวต่อมา QH นะครับลุยนะครับหมื่นล้านมาตรการรัฐผลักดันธุรกิจโรงแรมต้องบอกอันเนี้ยผลักดันจริงเพราะว่า เกี่ยวกับการกระตุ้นนะครับในสัดส่วนของการท่องเที่ยวหรือว่าการลด อัตราดอกเบี้ยเกี่ยวกับบ้านและคอนโดนะครับมันเลยทำให้ตัวพวกหุ้นเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยมีการปรับตัวฟื้นเข้ามาครับ พอมาดู pattern แบบเนี้ย คือจะเห็นว่าตัว QH ใครที่ลงทุนนะมาแนะนำเลยขั้นต่ำ 3-6 เดือนนะครับตัว QH เนี่ยคุณถึงจะเริ่มเห็นดอกออกผลในตัวนี้นะเพราะอะไรเพราะว่ามาร์กเนี่ยถ้าเล่นหุ้นปันผลเนี่ยมาร์กจะถือในลักษณะประมาณนี้แหละ ถ้าใครที่เห็นเนาะติดตามมาตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 8 เข้าไปแล้วสำหรับ ตัว UVAN นะครับตอนนี้ก็กำไรมาพอแบบพอสมควรแถมได้ปันผลด้วยอ่ะอันนี้คุ้มมากๆเลยสำหรับตัว UVAN อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาตัวใหม่มาเพิ่มนั่นเองครับอ่ะตัว Q House ก็เป็นตัวหนึ่งที่ pattern ลักษณะประมาณนั้นเนาะปันผลออกไปย่อนิดหน่อยแล้วก็วิ่งทำทรงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กำไรหวือหวาเหมือนอย่างที่คิด ตัวสัดส่วนรายได้ก็มีให้เห็นบ้างแบบเบาๆนะครับเห็นไหมลักษณะ ไม่ได้หวือหวามากมายแล้วก็ไม่ได้ growth จนแบบว้าวนะครับตอนนี้ก็ pattern เล่นแบบนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัว QH ไปดูกันต่อครับ Com7 ฟื้นแรงนะครับจับตาโอ้โหรถไฟฟ้ามี upside มาบอกเลยว่า สำหรับตัว Com7 เนี่ยมายังมองว่ามันอีกไกลอ่ะ ถึงแม้แบบโบกหลายโบกจะมองว่าเอ้ยตัวเนี้ย ราคาเนี่ยมันถูกนะ แบบ outperform เลย ลุ้น turn เลย แต่มามองว่า pattern ลักษณะประมาณเนี้ยยังไม่กลับมาลองไปดูตัวอื่นน่าจะ work กว่านะเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะว่า ในการกลับตัวของหุ้นน่ะ มันจะมากับ หนึ่งคือตัวเลขเศรษฐกิจใช่ไหมแต่เมื่อไหร่แบบเศรษฐกิจแย่แต่ว่าหุ้นแย่กว่าอันนี้คือน่าสงสัยแล้วแสดงว่าตัวสัดส่วนรายได้มันปรับตัวลดลงจริงๆนะครับเนี่ยเหมือน Com7 ลักษณะ pattern เนี่ยตอนรายได้อยู่ที่ประมาณ700ล้านเนี่ยมันจะทำทรงนะครับอยู่ที่ประมาณ30บาท40บาทเราเห็นแล้ว pattern มันได้เว้ยแต่เนี่ยงบมันยัง600แต่ทำไมราคามันร่วงมาครึ่งหนึ่งเลยนะลงมาตอนนี้ จะสุดที่15อยู่แล้วเนี่ยลงมา18แล้ว ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าถ้าลักษณะ pattern แบบนี้เพื่อนๆมองยังไงกับมิตินี้ นะครับถ้าถามในของม้าเนี่ยม้ามองว่ามีโอกาสที่จะย่อมากกว่าขึ้น เนาะแต่เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่นะที่ทำทรงกลับขึ้นมาแต่พักไม่แรงแบบนี้ตอนนั้นแหละเป็นจุดที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับโอเคไปต่อเลยมีตัวไหนอ๋อ NRF หนุนอาหารสัตว์ต้องบอกว่าเฮ้ยอาหารสัตว์มาจริงเว้ย ไปดูทั้งอาเซียนไปดูทั้ง AAI ITL พวกเนี้ยแม่งกลับมาแบบพุ่งเลยอ่ะเอ้ย ITC พูดผิด ITC กลับมาแบบกลับโดนเลยแสดงว่ามันหนุนจริงกับเงินบาทที่อ่อนและช่วงเนี้ย เทรนของแมวนะครับกิน Market Cap เหมือน Market Size ต้องบอกว่า2ปีที่ผ่านมาจะเป็นเกี่ยวกับอาหารน้องหมานะครับแต่ปีนี้ อาหารแมว growth ถึง 35% นะครับถือว่าเยอะมากเนาะดังนั้นเนี่ยบริษัทไหนที่ไป invest ในกลุ่มแมวเนี่ยจะได้กำไรสูงมากนะครับก็ลองไปดูเนาะอันนี้เป็นเกร็ดให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับ อ่ะ มีอะไรอีกนะครับนี่คุณสุริยะจุงเรื่องเรืองกิจนะครับเขาบอกว่าเร่งนะครับสั่งเร่งสายสีม่วงนะครับ BEM เดินหน้าทุกสายมาดูซิ ปึ๊บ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  ตัว BEM จริงๆตัว BEM อยู่ในหุ้นที่เราวางแผนกันไว้เนาะก็บอกว่ามันก็วิ่งตาม pattern นะเห็นปะวิ่งตามกรอบออกตามประตูแต่ไม่รู้ว่าจะล่วงไปหรือเปล่าอันเนี้ยก็มารุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแต่มามองว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลงเพราะว่า มันยืนได้ค่อนข้างแบบ perfect แล้วอะลักษณะ pattern การยืนของตัว BEM นะครับดังนั้นเนี่ยเอา BEM เข้าไว้ใน list ก็ไม่น่าเสียหายอะไร นะลองดูแล้วกันเนาะโอเคสินค้านำเข้าทุกชิ้นนะครับเรียกว่าโดนเก็บ VAT กันละนาวทำให้อะไรรู้ไหมทำให้กลุ่มนำเข้าแล้วก็ส่งออกเรียกว่าย่อยยับมากๆเลยใครที่ไปดูเกี่ยวกับตัวเลขการส่งออกของประเทศไทยเรียกว่าแบบ เห็นแล้วอ่ะเอามือพนมไว้เลยครับต้องบอกว่าเอามือพนมไว้เลยโอ้โห อยากจะร้องไห้นะครับเห็นตัวเลขทางเศรษฐกิจการส่งออกแล้วก็นำเข้าของเมืองไทยนี่แบบ ปาดน้ำตาก็เอาไม่อยู่ เนาะก็ต้องบอกว่าเรียกเก็บแวตเพิ่มอีกในกลุ่มแบบพวก เกี่ยวกับที่สต็อกของนำเข้านะอันนี้แบบโดนทั้งขึ้นทั้งล่องโดนทั้งเงินบาทไม่พอยังมาโดนค่าแวตนำเข้าอีกอันเนี้ยลองจับตามองแล้วกันแต่ว่าเขาเล็งไว้นะครับมันจะอยู่ในช่วงพีเรียดนี่แหละอยู่ในพฤษภามิถุนาเนาะเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างประกาศออกมาดังนั้นเนี่ยใครที่ถือกลุ่มเนี้ยก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ IRCP นะครับลุยนะครับเขาบอกว่า Green Product มาแล้วใช่ไหม ESG เนี่ย <laughs> นานแล้วนะ ESG เนี่ยนานแล้วนะคือออกมาตั้งแต่ประกาศเกี่ยวกับกองทุนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างยังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ไหนดูซิ โอ้ ยังไม่มีท่าทีกลับมาแบบเนี้ยไม่ต้องสนใจอะไรคือถ้าเพื่อนๆเปิด volume มา test นะเนี่ยหลักแบบ 100K เนี่ยโคตรน้อยเลย โคตรน้อยเลยปล่อยผ่านแบบนี้นะครับเล่นยากเล่นยากเล่นยากไม่อยากให้เล่นนะครับเสียเวลาอ่ะ HL นะครับนำ สินค้าสุขภาพทำเงินนะครับกว่า2เท่าแต่ HL น่าสนใจจริง ตัว Health Lead นี่ลักษณะของ HL นะครับตอนย่อแบบย่อโอ้โหสะทกสะท้านเลยนะเรียกแบบพรวดเดียว ภายในระยะเวลา3เดือนเนี่ยทิ้งจาก20ลงมาเหลือ10บาทแต่ตอนนี้เริ่มเชิดหัวได้แล้วแต่สิ่งที่มาร์คโฟกัสเลยนะมาร์คโฟกัสตรงนี้ โฟกัสที่มันยืนเหนือเส้น200ได้อันนี้แหละคือจุดที่รอโฟกัสเมื่อไหร่มันยืนได้เนี่ย ไอตัวสัญญาณที่ทำไว้มันเตือนเลยพอเตือนปุ๊บอ่ะเข้า favorite ไว้นะครับเตรียม pattern การที่จะเทรดต่อนั่นเองครับถึงแม้ผลประกอบการปีนี้จะไม่ แบบไม่ growth เหมือนทุกปีนะแต่ก็ยังไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะตัว HL ก็ยังน่าสนใจเหมือนเดิม มีตัวไหนโอ้โหมากุโรจอนะครับจอเทรด MAI อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ STX นะครับลุยซื้อเหมือง STX เป็นไง โอ้โหเพิ่ง IPO มา <laughs> เพิ่ง IPO มาแล้วก็ วันแรกมาก็ทำให้คนที่เป็น IPO ร้องไห้ไปแล้วหนึ่งกลุ่ม นะครับตอนนี้ก็ไปรอลุ้นกันลักษณะ pattern แบบนี้มองไม่เห็นภาพเลยครับก็เลยไม่รู้จะเล่นท่าไหนนั่นเองอ่ะ วันนี้นะครับตลาดหุ้นเรียกว่าสวิงอย่างที่ม้าบอกเนาะก็คือเด้งตอนเช้าร่วงตอนบ่ายกลับมาตอนท้าย <laughs> นะครับตอนนี้ก็สถาบันนะครับติดลบไปที่ 1,200 เนาะที่เหลือบวกหมดความน่าสนใจคือต่างประเทศบวกมาแต่ว่า volume แค่ 20,000 อย่าไปดีใจอะไรนะครับอย่าไปดีใจเพราะว่าตอนนี้ก็ คนที่เขาเป็นต่างชาติเนี่ยเขาทยอยแบบ ถอนเงินออกแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากเงินบาทมันอ่อนเนาะมันทำให้เขาเนี่ยกำไรนะครับเขาก็เลยพยายามถอนเงินออกไปนะครับทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเงียบ ไม่ต้องตกใจอะไรมันเงียบดังนั้นเนี่ยก็เทรดไปซื้อไปเดี๋ยววันที่มันฟื้นกลับขึ้นมาดีๆอ่ะตอนนั้นแหละ มันแบบเราจะไม่ตกรถต้องบอกว่าเราจะไม่ตกรถ นะครับดังนั้น pattern แบบนี้ไปดูทิศทางของตลาดหุ้น SET SET ยังตีครับ ตีเหมือนเดิม ตีเหมือนเดิมเลยนี่ฟึบ นะครับ ลักษณะ มาอีหลอบนี้นะ เชื่อปะ มันจะมาแท่งนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ และ ถึงจะกลับไปยืนตรงนี้ มามองแบบนี้นะ มาบอกว่ามีโอกาสที่จะชนประมาณโซน 1,400 แล้วก็เด้งกลับลงมาเลย <laughs> นะครับ เด้งกลับลงมาเพราะว่าฉัน test แล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะ จบประมาณนี้นะ เนี่ย pattern มันจะวิ่งประมาณนี้ไง ดังนั้นเนี่ยรอดูไปก่อนนะครับ รอดูไปก่อนเนาะ แต่ว่ามีเวลาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลงทุนกันอย่างแน่นอน ไม่แบบช่วงเนี้ยแบบสามารถเทรดได้เลย ปันผลกันรัวๆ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 ดังนั้นหุ้นที่เอามาครับก็จะเป็นหุ้นที่ทำ pattern ค่อนข้างดีนะครับ ตัวไหนใกล้ปันผลแล้วก็ระวัง ตัวไหนยังไม่ปันผลก็ลองดูนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว KAMART ครับ ต้องบอกว่า KAMART เนี่ย ข้อดีเลยนะ ข้อดีของ KAMART ที่เห็นออกมาคือตัวแบรนด์เนี่ยเขามีการปรับในแบบลูกเล่นของแบรนด์เขานะครับ ออกทั้งแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ที่เข้าถึงได้เลยในราคาแบบหลักร้อยต้นเนาะเนี่ยไปเดินวัตสันไปเดิน EVEANDBOY ไปเดินพวกเนี้ยเห็นหมดเลยนะครับ วางอ๋อโอเค แบรนด์มีการปรับ position ตัวเองนะครับ ลงมาเนาะแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเรียกความเป็น mass มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมอง pattern แบบนี้นะครับ ก็เห็นแนวทางแล้วกันเนาะเห็นแนวทาง pattern การเล่นว่าโอเค ก่อนที่จะปันผล ก็มีมาให้เล่นซะหน่อย นะครับ แนวรับ 15.3 ครับ stop loss 14 แนวต้าน 17 ครับผม ปันผล 10 พฤษภานะครับ ก็มีเวลาสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะ ตัวต่อมา LH ครับ LH ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่า ตอนราคา 10 บาทก็บอกว่าน่าลงทุนนะครับ ตอนราคา 9 บาทก็บอกว่าดี ลงมา 7 บาทก็ยังบอกว่า โอ้โห ตัวนี้แหละ outperform นะครับ ลงมา 6 บาทนะครับ ก็บอกว่า อุ้ย ตัวนี้ราคาถูกจังนะครับ ถามว่าตัวLand and House เนี่ย เดี๋ยวรอวันหลังปันผลนะครับ ต้องบอกว่ารอหลังปันผลเนาะ แต่ว่ายิวของตัวนี้อยู่ที่ยิวอยู่เท่าไหร่วะ ยิวอยู่ 6.8 อุ้ย สูงพอสมควรนะ ยิว 6.8 คือราคา 7 บาทกับปันผล 0.3 เนี่ย มามองว่า เหมาะสมว่ะ เอาจริง เหมาะสมนะครับ ใครที่จะถือเอาปันผลเนี่ย คุณถือได้นะ คุณถือได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัว Land and House เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นบริษัทที่สามารถทำกำไรได้อยู่ในลำดับที่ ไม่หลุด top 4 อ่ะ ไม่หลุด top 4 ของตัวอสังหานะ แล้วก็ยิวไม่หลุด top 4 เหมือนกัน ยิวดีดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันไม่มีเหตุอะไรเลยครับ ที่เราจะต้องไปกังวลกับหุ้นลักษณะแบบนี้เนาะ เพราะว่าตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็ยังสามารถทำกำไรกับเขาได้ ยังถือแล้วก็กินยิวต่อไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แนวรับ 7.3 ครับ stop loss 7.1 วางไว้โซนกรอบเนี้ยแนวต้าน 7.7 ใครจะถือปันผลคุณก็เอา stop loss ลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็มาวางแผนใหม่อีกทีนึงหลังจากการปันผลนั่นเอง แต่มามองกรอบนี้นะครับ ตัวต่อมาตัว Minor ครับ ตัวมินนั่นเอง ตัวนี้เดี๋ยวดูขอดูระยะแบบยาวสักนิดนึงว่า โอ้ย เป็นภาพ sideway ยังไม่หยุดเลยเหรอ จริงวะ ตั้งแต่ปี 2021 นะครับ จนถึงเนี่ยปี 2024 นะครับ ยังวิ่งเป็นออกเป็น sideway อยู่เลย จริงๆตัว Minor เคยบอกไว้ราคา 25 เนี่ย น่าสนใจเว่อร์เวอร์วังๆ นะครับ แต่ตอนนี้ราคา สำหรับตัว Minor ที่มาร์คสนใจมาร์คสนใจราคานี้ ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงนะ แต่ราคา 31 บาทเป็นจุดที่มาร์คสนใจนะครับสำหรับตัว Minor เพราะอะไร เพราะว่าตัวรายได้ของ Minor เนี่ยมัน ไม่ได้เรียกว่า growth ไม่ได้เรียกว่าแย่เนาะแต่มันก็ยืนทรง แล้วก็กลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็น food chain หรือว่าจะเป็นกลุ่มโรงแรมเองก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดี แต่ว่าไม่ได้ดีมากเหมือนก่อนหน้านี้ หรือว่าเหมือนก่อนแบบช่วงหลังโควิดนิดๆนะครับ อันเนี้ยมันยังไม่กลับมาเนาะดังนั้นเนี่ยตัว Minor ก็รอดูไปก่อนนะครับ แต่ว่า ความน่าสนใจจะอยู่ในกรอบ 31 บาทนั่นเองนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว NER นั่นเองนะครับ ตัว NER เนี่ยจริงๆมาร์ควางไว้ในโซน 5.45 นะครับในกรอบนี้เนาะมาร์กก็จะเล่นกรอบเดิมนะ ถึงแม้ตอนวางแล้วมันทะลุเห็นปะถ้าทะลุแบบเนี้ยมาร์กก็จะไม่ตามเพราะอะไรเพราะว่า คือการที่เราไล่ราคาโอกาสที่เราจะแพ้ค่อนข้างเยอะส่วนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแค่เราไม่มีเวลาครับ แต่ถ้าพวกเรามีเวลานั่งดูนั่งเฝ้านั่งเทรด day trade คุณเอาเลยครับแบบนั้นเหมาะ แต่ถ้าเป็นแบบลักษณะเหมือนม้าเนี่ยไม่มีเวลาดูเนาะแบบนี้จะไม่เหมาะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเล่นตาม pattern ที่เราเห็นเท่านั้น นะครับ ตัวนี้แนวรับน่าสนใจมาก 5.45 ครับ stop loss ก็ใช้กรอบเดิม ส่วนแนวต้านมองที่เดิมคือ 6 บาท แต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากครับสำหรับตัว NER ใช่ไหมโอ้โห ใช่เลย pattern ดีเวอร์ ตัวต่อมาตัว RATCH นะครับ ตัว RATCH เนี่ยจริงๆทิ้งลงมาแบบแรงมากนะครับ แล้วก็ทิ้งต่อด้วย เนาะ แต่ตัว RATCH เนี่ยดันติด breakout หุ้น breakout ขึ้นมางงมากนะครับทำไมถึงติด pattern breakout มานะครับพอติดมาก็มันก็จะไม่แนะนำเพื่อนๆก็ไม่ได้ใช่ไหม มาแนะนำเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าก็ยังไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่เนาะ อ่ะแนวรับ 28.5 ครับ stop loss ถามว่าใช้กรอบไหน เอาจริงนะ ถ้าแบบจะเอาแบบ play safe เลยอ่ะ หลุด 27 เดี๋ยวเผ่นได้แล้ว แล้วก็ถ้าเลย 30 ก็เผ่นเหมือนกันนะครับ2เด้ง3เด้งเผ่นไป นะไม่งั้นคุณอาจจะไม่มีเวลาได้ออกกับหุ้นพวกนี้นั่นเอง อ่ะพูดไปแล้วก็รู้สึกแบบ คันปากอยากให้ดูตัวนี้ อยากให้ดูตัวนี้เอา ทำไมไม่ติดตัว O ตัวนี้ครับ ลักษณะ pattern มันจะคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือมันอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือในตัวของบริษัทเองนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจเดียวกันเนาะเนื่องจากเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ารายได้ปรับตัวลด แบบต่อเนื่องนะต่อเนื่องอย่างต่ำแบบ4 quarter หรือว่า5 quarter แล้วกลับมาบวกนิดนึงแล้วก็ปรับลดลงไปอีก อันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไปดู อ่ะ pattern เห็นอะไรเห็น pattern อะไรไหม เห็น pattern อะไรไหม มันจะมีความคล้ายขาวๆแบบนี้คือทรงนะครับไม่บวกไม่ลบ แบบทรงๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็รอดูนะครับว่า ทรงของราชจะเป็นยังไงนะครับไปต่อครับตัวต่อมาไทยประกันชีวิตนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีการย่อลงมา ย่อลงมาแล้วก็เดี๋ยวจะปันผลวันโอ้ย ปันผล 0.5 เลยเหรอยูเท่าไหร่นี่ ดูยูดิ อ๋อยู3ทำไมถึงยู3ล่ะ เพราะว่าถ้าเทียบแล้ว9 บาทกับปันผล 0.5 เนี่ยจริงๆได้ถือว่าได้เยอะนะ รอบก่อนเป็นไงรอบก่อน 0.3 โอ้ปันผลเยอะกว่าเดิมด้วย ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับแล้วก็การกลับของแท่งนี้มีความน่าสนใจเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูให้อีกทีหนึ่งว่า มันเป็นไปตามแผนที่เราวางหรือเปล่าเนาะแต่สิ่งที่เห็นจากกราฟทรงเนี่ย มามองว่ามันมีโอกาส ที่จะชนะมากกว่าแพ้นะ แนวรับ 8.9 ครับ stop loss 8.6 แนวต้าน 9.65 ครับลองเอาไปทำการบ้านกันดูนะครับสำหรับตัว TIL หรือว่าตัวเมืองไทยประกันชีวิตเอ้ยไม่ใช่เมืองไทยไทยประกันชีวิต นะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นตัว TOA ครับ TOA นี่ตามแผนเลยนะครับยืนเหนือเส้น200ปรับตัวขึ้นได้เอาละถึงเวลาแล้วนะครับ RSI เกินยัง โอ้โหเกินแล้วด้วยแบบนี้เพื่อนๆจะ ได้เหรอวะ <laughs> คิดว่าไม่น่าได้วะเอาจริงๆคิดว่าไม่น่าได้แต่ถ้ามันย่อมาก็ไม่แน่แนวรับ 23.6 ครับ stop loss 22 แนวต้าน 27 ครับวิ่งเกินกรอบทะลุพุ่งไปเลย เชสนั่นเองนะครับตัวนี้ก็แนวรับที่เดิมนะครับไม่ไปไหนเลยเห็นปะวิ่งอยู่ในกรอบเลย นะครับก็ 1.65 ครับ stop loss ใช้ 1.43 แนวต้าน 2.20 สำหรับตัวเชสมามองว่าถ้ายืนเส้นเหนือเส้น200เส้น200เพิ่งเริ่มนะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าถามการ IPO ก็เพิ่งมาได้แค่ประมาณปีกว่าๆนะครับดังนั้นเนี่ยยังมีพื้นที่อีกนิดหน่อย ลองดูนะครับ ตัวต่อมาครับอิทธิฤทธิ์นั่นเองตัวนี้ก็ แนวรับนะครับต้องบอกว่าถือว่ากรอบ pattern นี้ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ เคยเห็น มาเคยบอกว่ามันไม่น่าสนใจไม่ใช่เหรอนะครับเพราะอะไรเพราะว่าร่วงไม่หยุดเปิดกระโดด แต่ครับมันดัน ยืนเว้ยเพื่อนๆ <laughs> ความน่าสนใจของอิทธิฤทธิ์คือยืนเฉยนะครับพอยืนเราเป็นพวกหน้างานอยู่แล้ว เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับมีเวลาเฝ้ามีเวลาเล่น ก็เล่นกันไปแนวรับไม่ใช่2.3 นะครับ stop loss ก็ใช้ 2.12 แนวต้าน 2.76 ครับ ก็สามารถเล่นในกรอบนี้ได้มาก็จะเฝ้าเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้นะโอเค ก็โอ้โหมีหลายตัวที่แบบ น่าเฝ้ามากๆเลย อ่ะลองบอกหน่อยครับว่าตอนนี้ถือตัวไหนที่เป็นหุ้นปันผลอยู่บ้างเผื่อจะเอาไป ทำแบบการบ้านเพิ่มเติมนะครับหวังว่าจะได้ ข้อมูลหุ้นดีๆในวันนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับชื่นชอบหรือเปล่าถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันถ้าใจดีก็กดแชร์กันไปให้กับเพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามชอบคิดด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำลงใน TikTok แล้วก็เฟซ ใน YouTube ที่เป็น short clip ให้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ